จบแล้ว
จบไปแล้วครับผม
เย้
ความดุเดือดเริ่มต้น
สนุกเนาะ
สนุกมาก
แล้ว
ซี จีทุกอย่างยังประปึ้งเส้นเรื่องแต่ละคู่ก็เริ่มเดิน
คือ จึง เริ่มเดินนะทุกคน
balance คู่ดีมากทุกคน
เนาะเคมีเคใจแบบสุด
จริงดีหมดเลยอะดีทุกคู่เลย
ๆจริงแล้วยิ่งแบบแต่ว่าขอชื่นชมลงห้องศิลปะก่อนเธอแบบคือ
โห
ห้องเรียนด้วยเนาะแบบ
ห้องเรียนแบบ
ปึ้ง
ทำออกมาได้แบบ
คือ setting แบบ
มันไม่ได้อยู่บนโลกนี้อะ
อื
อยู่ไหนก็ไม่รู้
ม
เชื่อว่า
อยู่ในเมืองหนาว
เชื่อ จริงดูแลดูแลวหนาว
อืม
เพราะเราเปิดแอร์
เชื่อเออฝนตกด้วย
หมายถึงว่าตั้งใจกับ location ทั้งหมดไง
ใช
ใช่ใช่
่
setting prop prop
ใช
มันดูเป็นแบบ
่
อืมเป็น
ว่าคลาสเรียนที่ดูมีคลาส
เป็นเม็ดเงินมหาศาล
จริง
จริงทุกคน
จริง
แล้วก็เหมาะแล้วที่ทำไมเจ้าชายคาวินถึงตั้งใจจะมาเรียนถึงนี่
จริง
ก็คือมันดูแบบดูเป็นคลาสที่ส่งเสริมการเรียนศิลปะ
ๆอืม
จริง
เออ
และเหมือนกับว่าแบบและอาจารย์อะดูเป็นผู้ทรงอะคือแบบว่า
อื ม
การใช้สีลายเส้นเขาสามารถวิเคราะห์ความรู้สึกของนักเรียนได้เลยว่ารู้สึกยังไงไม่ใช่แค่แบบบอกเทคนิคนะแต่ว่าเขาแบบดูจากผลงานอะไรอย่างเงี้ยมันดู
อืม
จริง
เป็นแบบ
มันจะช่วยรักษานักเรียนไปในตัวเนาะ healing
คลาส คลาสศิลปะที่ลึกลึกซึ้ง
อืม
อืม
จริงเลิศนะคะ
แต่ตอนนี้มันเริ่มจะสนุกเข้มข้นเพราะว่าแต่ละบ้านต้องเริ่ม
ใช่
train ละ
จริง
คืออีศึกเนี้ยน่าจะไม่ได้มีระยะเวลานานมากทุกคนก็คือต้องรีบเตรียมตัว เพราะราชประเพณีก็จะเร็วเนาะอย่างที่เจ้ามหาชีวิตได้บอกไปว่าใกล้ละ
และการแข่งขันก็เพิ่มขึ้นเป็นสามอย่าง
อืม จริงทุกคนตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าฟันดาบเนี่ยรามินค่อนข้างมั่นใจ
เพราะ ใช่
บ้านผู้ชงค่อนข้างแบบ
โปร
นอนมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จริง
แต่อีกสองอย่างเนี้ย
หมายถึงอืม
ไม่มีใครถนัดทั้งสิ้น เพราะว่ามี
เป็นสิ่งใหม่
มีใหม่ก็
มีใหม่
ถือว่าเท่ากันอยู่ตอนนี้ แต่โค้ชเราก็ดี
ใช
เพราะฉะนั้นก็น่าลุ้นค่ะ
่
นี่รอโค้ดของแบบอีกสองอีกบ้านทุก
จริง
จริงแต่นี่ว่าเพราะว่ามันมีสามอันมันน่าจะมีการที่แบบสมงเสมอแล้วตัดสินด้วยอะไรสักอย่าง
คนเปิดตัวมา ใช่ สักอย่าง
เพราะว่าถ้ามันจะชนะทั้งหมดมันน่าจะนอนมาเกินและ
ถูก
จริง
ไม่น่ามีอะไรง่ายขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่าแต่ละบ้านเขาก็เคี่ยวกรำกันสุดฤทธิ์อยู
เป็นผลประโยชน์ที่ให่ญ่อ่ะ
เขาก็ เขาก็มีแบบอาวุธลับที่ซ่อนอยู่ในการ
จริง
อืม
ที่จะพลิกเอามาชนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดิมพันมันใหญ่มากๆ
อื ม จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละบ้านก็ไม่น่าจะยอมใคร
อืม
ถูก แต่จริงๆ คือทิ้งหินมาเยอะมากทั้งฝั่งผู้ชงเองที่ดูแบบดูร้ายตะโกนจนเกินไป
จริง ใช่
ร้ายแบบ
ร้ายแบบ
ร้ายออกมา
ร้ายแบบให้รู้ไปเลย
แบบเงียบๆก็มี
จริงแบบ last boss ไม่น่าจะร้ายตะโกนขนาดนี้
จริง
น่าจะมีคน last กว่า
จริง
นะทุกคน
ส่วนทวิตอันนี้ส่วนบ้านทวิตก็คือแบบเสนอให้มีการเพิ่มอย่างนู้นอย่างนี้บ้างเล็กยิงธนงยิงธนูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบว่า
อืม
ร่วมกันทำ
แต้มต่อของเอวา
แต้มต่อของเอวาใช่ส่วนมีนานครินทร์ก็คือไม่
เออ
เว้ย
ไม่เกี่ยวกับสมการแต่เสนอว่าให้มีการตอบคำถามเป็นควิสโชว์
ถูก feel ชิงมง
จริง
feel ไลท์โอปอได้มงวันนี้
อืม
เพราะว่าตอบคำถามเลิศ
ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูว่าใครจะมงนะคะทุกคนในเอมารีไม่รู้แต่ไทยแลนด์มงแล้วจ้า
จริง จริง มองแล้วมงฟ้ามา
นี
<laughs> มง
่
แล้ว
วันนี้ที่อัดด้วย <laughs> เสียงแหบเลยเพราะว่า
มงฟ้าในประวัติศาสตร์
กรีด
กรีดดังเกินคุณนะขออนุญาต
กี่ปีกี่สิบปีนะ
ฮะเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบตั้งแต่มีประกวดมาเจ็ดสิบสองครั้ง
นอกเรื่องเล็กน้อย เนาะ ใช่ค่ะก็คือควีนไทยของเรา เขาเรียกว่าอะไรได้
โอปอมงฟ้าจับใจจูที่แท้ทรูนะคะ
มงละ จับใจจูแล้วที่มิสเวิร์แต่ว่าที่เอมิลีใครจะมง
มงใช่ต้อง
ต้องรอลุ้นกัน
ต้องรอลุ้นกัน
รอดู
ส่วนเส้นความสัมพันธ์นั้นเนี่ยขอไปที่บ้านผู้ชงก่อน
ได้เลย
สงสารเพไทยแต่ชอบนะจริง
นี่ชอบมากเลยอ่ะ เออ ฉันชอบอะไรแบบนี้เธอ คือแบบมันมีความแบบ มันมีความสัมพันธ์แบบนี้อะคิดออกปะว่าแบบคือ love hate แหละตัวเองอะรู้ว่ามันเกินเอื้อมแต่ว่า เรารู้สึกอะคือคิดออกปะเออ
มันแล้วมันอืมไปแล้วอ่ะ
ทร
ทั้งสองฝั่งนะเอาจริง
ทรมานเจ็บปวดแต่ว่าขออยู่
อืมเพราะมันก็มี moment ที่แบบดีอ่ะเล็กๆอืม
ใช่คือฝั่งของ ฝั่งของเจ้าเพทายอะรู้เลยว่าแบบคือรักท่านชายและรู้ว่าตรงเนี้ยเจ็บ
ไปแล้ว
ยอม
ปวด แต่ว่าแบบก็กูรักไปแล้วอะคิดออกปะส่วนฝั่งท่านชายจริงๆลึกๆคือ
ใช่
นี่ว่ารักแหละ
รักไปแล้วเธอเป็นสหายคนสนิทคือตัวเองอะรู้อยู่แล้วว่าถ้าตัวเองทำผิดพลาดปุ๊บ
อืมรักไปแล้วแหละ คนที่
คนนี้จะ
คนเนี้ยคือคนที่ซวย
โดน
แล้วก็เติบโตมาแบบที่ไม่ได้รับความรักขนาดนั้นคือพ่อเนี่ยค่อนข้างแบบ
จริง
มึงทรีสมาแบบ โอ้ my god
เนาะ
จะต้องเป็นแบบ
จริงๆ
ดูกดดันนะ
ดูกดดัน
next
เพราะว่าผู้ชงเคยเป็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ
ใช่
แล้วรัชสมัยไหนถึงจะกลับมาที่ผู้ชงอ่ะ
มาถึงจริงเรา
จริง
เออเราแบบก็คาดหวังลูกชายคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
คือรามินโตมาแบบค่อนข้างแบบ
ถูกกดดันเออ
ผิดแผกอะเธอแบบเออ
ต้องพร้อมใช้อ่ะ
เลี้ยงมาแบบใดนิดนึง เพราะฉะนั้นคืออีอีเรื่องที่มันมีความเป็นแบบ บี ดี เอส เอ็ม ความทาสความนายท่านหรืออะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่า
very self
เป็นแบบว่า
เออ ถึงความแบบก้นบึ้ง
subconscious เนาะ มันเป็นแบบ
อืม
ใช่ก้นบึ้งของเขาที่เขาแบบ
อยากแสดงออก
เออ นี่อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาแบบชนะและควบคุมได้ เพราะว่าเขาควบคุมอย่างอื่นไม่ได้เลย
ใช่
เพราะควบคุมทั้งหมดทุกคนเพราะฉะนั้นคือแบบไอ้เจ้าทาสของเราเพทายเนี่ย
จริง
คือยอมเพราะว่าก็อยากให้เขามีสักที่หนึ่งในการได้ควบคุมหรือได้บงการ
ได้เอาชนะได้ชนะ
ได้เอาชนะอะไรบางอย่าง เพราะว่าจุดที่ต่ำสุดของตัวเองเนี่ย เขาก็รู้ว่าท่านชายก็ไปตรงนั้นเหมือนกันกับพ่อคิดออกปะ
จริง
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกันแหละทุกคนคู่เนี้ยน่าเชียร์มาก
มันเหมือนก็ต้องพึ่งพึ่งพากันอยู่นะหมายถึงแบบ
มันต้องพึ่งพา
เนาะ
ลึกๆอะแบบ
กัน
จริง
จริงๆ คือในวันที่เขาอ่อนแอที่สุดคนที่
independent relation
อยู่เคียงข้างก็คือคนนี้เพ
รู้ก็เนี่ย
มีกันแค่นี้
ทาย
ใช่ฉันว่าแบบ
จริง
เดี๋ยวมันต้องมีจุดที่เขาจะต้องแบบสั่นไหวมากๆแน่นอนรามินอะเพราะ
ต้อง ต้องเลือกด้วยอืม
เพราะว่าพ่อรู้ว่าจุดอ่อนของลูกตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็เอาเนี้ยมาเป็นข้อต่อรองในการที่จะ
ว่า จุดอ่อน yes sir ต่อรอง
ทำให้ลูกอ่ะ
ทำในสิ่งที่ตัวเอง
พุ่ง
ถีบตัว
ต้องการ
ถีบเออ
เอง ถีบตัวเองขึ้นไปตามที่ตัวเองต้องการอะไรเงี้ย
จริง ก็เลยแบบ
คือมันมันมีความแบบด้วยความเส้นมันบอกอยู่แล้วว่าลูกเป็นสิ่งที่จะทำให้พ่อประสบความสำเร็จคือทำทุกวันนี้เพื่อให้พ่อได้ครองราชย์มันก็
เนาะ ใช่
feel like แบบเนาะ
เนาะ
มันก็เลยต้องแบบเชื่อเฉือนกันทุกคนส่วนส่วนฝั่งของเจ้าเอวาเนี่ยยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากแต่ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการเล่าเรื่อง
ใช่
part part ของเอวาเพิ่มมากขึ้นเนาะ
จริง
บ้านนี้ยังอาจจะแบบ ลำแสงยังไม่จับจ้องมากอืม
พอก็ดูไม่ธรรมดานะ
จริงไม่น่าธรรมดาสักบ้านหรอกอ่ะจริงทุกคนก็ต้องแบบ นิดนึงเพราะว่าเนาะ
ให้ตัวเองได้แบบมีที่ยืนเออ
ให้มันดูสูสีอ่ะเออมันอาจจะต้องมีสักอย่างที่เขาก็น่าจะ เพเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่า ปั้นไปทางนี้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดอันเนี้ยอยู่งี้อยู่ก็ไปเอาด้านนี้ให้มันชนะสักหนึ่งในสาม
ก็ต้องมีเขาก็
จริง
หรือเปล่า
ก็ต้องมีดีบ้างอ่ะแบบ
ต้องมีดีแหละแต่ละบ้านมันต้องมีความแบบ
ก็ต้องมีแคนดิเดตไง ต้องมีความเลิศในตัว
จริงแล้วเนี่ยหินใหญ่ที่สุดก็คือจริงๆเจ้าคุณปู่เคยพูดมาแล้วตั้งแต่ อี พี ที่แล้วตอนปลายว่าแบบอยากจับแยกสองคนนี้ก็คือพระเอกของเรากับไอ้เจ้าเนี่ย
อืม
ชาลันกับคณินว่าอยากจะจับแยก
ใช่ จับแยกก็เลยสั่งให้ไปสอนหนังสือซะ
ไปสอนหนังสือ
จริงแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเขาไม่ได้เฉลยว่าหลานไปดิวอะไรกับปู่มากกว่าที่ตัดมาให้เราดูคือน่าจะมีการดิวว่ายอมที่จะแบบนู่นนี่
ใช่
หนึ่งสองสามสี่
นั่นเพื่อที่จะแบบเอาคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งชาลันเองก็ดูแบบไม่ได้โอเคกับกับสิ่งที่ทำแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้
ก็คำสั่งคำสั่งเนาะ
หน้าที่
ก็ทำอะไรไม่ได้ฉันรู้สึกว่าพิทักษ์เทวาก็น่าจะมี
หน้าที่จริง
story ที่
น่าจะเข้มข้นเลยเลยอ่ะเออ
ทำไมปู่ถึงต้องแบบ ถึงไม่อยากให้มันหรือว่าไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเอ่ยใดไหม
พ่อแม่เขาด้วยนะ
เออ
รุ่น generation เพราะว่าพิทักษ์เทวานี่น่าจะอยู่กับอัศว
หน้าหน้าแบบ
อัศวเทวทินมานานแสนนาน
เทวาทินมา มาหลาย generation ทุกคนแล้วก็ดูไม่ใช่ บ้านที่ไม่มีทางเลือกขนาดนั้นหมายถึงว่าเขาก็มีคฤหาสน์วิวสวนเอเดนนะมึง
จริงมีคนแบบมีบัตเลอร์อ่ะมี
มีโรงเรียนอ่ะ
เออมึง
บัตเลอร์มีเจ้าเป็นเจ้าของมหา
ถู
โรงเออ
ละเออ
กมันต้องมีเหตุที่แบบต้องดอกจันไว้เลยแหละว่า
มันมันเป็น ต้องเป็นครอบครัว elite ครอบครัวหนึ่งอ่ะ
จริงว่าทำไมถึงแบบ
ก็เหมือน
มีดีลอะไรหรือว่าทำไมถึงกลายมาเป็นหลานบุญธรรม
เออ
จริงเพราะว่าเหมือนที่เราเคยพูดว่าไม่งั้นเจ้าหมาจะไม่ชูเด็กคนนี้มาเป็นหลานบุญธรรม
ในดอกจัน
แบบง่ายๆ
ใช่
แบบง่ายๆนึกออกไหม
ขนาดนั้น
ถูกแล้วทำไมปู่ถึงแบบพยายามที่จะไม่อยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเกิดฉันว่าปู่รู้จักทั้งสองคนดีนะว่าว่ามันมีความพิเศษอะไรบางอย่างเธอ
เออ
เพราะดักดักตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
จริงคือฉันว่ามันมองออกมากแบบ
จริง
โป๊ะ หลายอย่างเลยแบบหมายถึงว่าฝั่งไอ้เจ้าเด็กเราเนี่ยดูออกอยู่แล้วคือคณินร้อนรนหลายอย่างมากกับการที่จะแบบ
จริง ค คณินก็คือแบบว่า เนาะใน อี พี เนี้ยแบบ
หนีชารันสุดๆอะไรเงี้ยจริงๆคนดูรู้แล้วแต่ฉันว่ามากกว่าคนดูคือ
รู้ ปู่เจ้ามหาชีวิตรู้ทุกอย่างแน่นอน
ปู่ไม่ธรรมดา
อืม
ปู่เนี่ย
จริงๆรู้ถึง
ถูก
น่าจะรู้ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานาที่ในค่วามสัมพันธ์
ใช
อืม
เวลาเขาสองคนอยู่ใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงน่าจะม
รู้เยอะเลยแบบสายสายอ่ะ
ีเขาเรียกว่าอะไร สาย
ใช่
มีสายคือมากกว่านั้นเรื่องของทัดดนัยอะไรปู่น่าจะรู้มากกว่าเจ้าเจ้าพี่ซีของเราอีก
เนาะจริต
อืม
เพราะแบบสายต้องสายตาอะไรเขาน่าจะ
อาจจะตามติดใกล้กว่านั้น
มากกว่านั้นมากกว่านั้นทุกคนมันต้องมีเหตุอะไรหรือแบบอดีตมันเคยเกิดอะไรที่มันเป็นแบบโศกนาฏกรรมหรือเปล่าหืม
เออ
ยังไงนะอืมเกี่ยวกับพิทักษ์เทวาและอัศวะเนี่ย
มันมันก็ดู ดูมีเขาดูมีเขาเนาะ
จริงแล้วฝั่ง generation นั้นน่ะยังไม่ได้เฉลยเลยว่า
ใช่
เกิดเหตุอันใดหนอเรื่องแม่เรื่องตัว
จริง
อืม
คณินเองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับพิทักษ์เทวารุ่นแม่
จริง จริง
แน่นอนทุกคนแบบอยู่แถวๆนี้แหละแถวๆนี้ส่วนทัดดนัยเข้าเอมารีละ
ใช่ ใช่
คือเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ตายแต่ว่าอยากรู้ว่าฟันเฟืองสำคัญขนาดเนี้ยจะยังไงต่อ
ไม่ตาย เนาะเขาดูเป็น
เออ
key person ที่กลุ่มความลับของทุกอย่างอยู่เหมือนกัน
เยอะมากทุกคน และต้องเป็นคนที่ไว้ใจด้วยสิเออเป็นคนที่อัศวเทวาทินไว้ใจขนาดให้
เลี้ยงหลานจนโ
เลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงหลานมาตั้งกี่ปี
ต
เป็น key
จริง
เพราะฉะนั้นคือทัดดนัยเนี่ยน่าจะน่าจะได้รู้ความลับอะไรตั้งแต่หนูแหละถึงต้องได้อุ้มเด็กหนึ่งขวบหนีไปทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งทัดดนัยเนี่ยยังไม่ได้เฉลยเลยไงว่า
person อืม
ใช
ก็เป็นเรื่อง
่
แบบ
ที่เขาเรียกว่าไงอะอยากรู้เขาจะเล่ายังไงให้มันสนุกอะแบบ
จริง
ในการปรากฏตัวแบบของทาเดในในเอมิลีเนาะจะมาในแบบรูปแบบไหน
ถูก จริง แต่ใดๆคือเส้นความสัมพันธ์เดินมากนะ
อืม
คือเราดูออกหมดเลยว่าสองคนนี้แบบรู้สึกต่อกันแล้ว
จริง
ยิ่งฉากที่ชาลันกลับมาอยู่บ้าน
มาเทรน
มาคนเดียว
อะ แล้วแบบเท้าอยู่อย่างนี้เธอแล้วก็ยิ้มแบบมันเอ็นดูอะคิดออกปะ
เออ และยิ้ม เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูตัวดื้อของเรา
คุณ จริง
พยายามทุกวิถีทาง
เอ็นดูคณิน
และตัวเรื่องของและและคณินก็คือเอาตรงทำตัวงุนง่านที่น่ารักมากแบบ
เอ็นดูคณิน มึงสุด
ไม่ยอมหวังว่าจะให้เขาเดินมาง้ออย่างงู้นอย่างนี้ก็คือ
อืมไม่มา
ๆจริง
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียวนอกจากเธอไม่ได้เหลียวใคร
คนเดียว อืม
สุดๆแต่อะไรแบบนี้แหละมันสนุกเพราะว่าเขาคือเหมือนทุกคนตามใจอ่ะมึง
จริง
อืม
เพราะพออยู่ตรงนี้ปุ๊บทุกคนตามใจแต่คนเนี้ยไม่ตามใจเรา
คนที่เรารออยู่
มันยิ่งจะอยาก challenge คิดออกปะอยากเอาชนะแบบว่าเธอไม่เดินมางอเราหรอนี่เราเป็นใคร
อยากจะเอาชนะ จริง จริง
ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งอยากเอาชนะมันก็เลยไปดิวแบบยอมดิว
แล้ว จริง
อืม
ก็เจอเป็นไงคะฝึกหนักเลย
อืม
ฝึกหนัก
ค่ะ
ข้อเท้าแพลง
อีโดนร้องกรี๊ดละ
ก็อยาก ก็อยากฟันดาบไม่ใช่เหรอก็ต่อสิเออเร็วกว่านี้อีกกระหม่อมเร็วกว่านี้อีกกระหม่อมโอ้โห
เออ
ไม่ไหวแล้ว
หลังกรอบ
หลังกรอบ
หายใจไม่ทันแน่นอน ให้ส่งโดนไปค่ะโดนทำได้ค่ะ
<laughs> อีโดนคนเดียว
เท่านั้น
ตัวแทนหมู่บ้าน
เท่านั้นที่จะที่จะอีอีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ย
ส่วนอ้อมเต้ยทั้งชีวิตไม่เคยออกกำลังกายเลยอ่ะก็
อ๋อ เอ้ยเขาโยคะนะชวนกำลังชวนเขาเข้าเข้ากลับเข้ามาในวงการอยู่เขายังแบบไม่ยอม
เออกลัวผอมแล้วมีคนมาจีบเยอะ
เออ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้มา
ย
เดี๋ยวไม่ได้มาช่องทุกคนเพราะฉะนั้นกลัวว่า
ช่อง
เดี๋ยวจะไปทะ
แฟนช่องกลัวแฟนช่องคิดถึงไงเพราะเดี๋ยวพอพอออกกำลังกายผอมปุ๊บแล้วคนคนจีบเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ย บอกคู่ โอ้
ก็ไม่มีเวลามาให้เพื่อน
ย
กูจะบ้า
มาเจอไม่มีเวลามาเจอเพื่อน
เออ
<laughs> ไปไหนอ่ะทุกคน
ไปไหนอ่ะแม่ต้องนั่งเรียกด้วยกันก่อน
มึงแต่บ้าน
อะไร
ดี
ผู้ชงอ่ะก็เล่นเกมการเมืองเก่งเนาะแบบ feel แบบกว้านซื้อ
ก็กว้านซื้อ
โค้ด
ก็คือก็คือโค้ดโค้ดที่มา
ก็
ที่ว่า
ที่เลือก
train
แน่
ไป
น่ะก็คือเป็นโค้ดที่คณิน
อืม ก็ก็สแกน
จิ้มไป
คิว อาร์จ่ายจ่ายเงิน
ใช่ก็จริงก็คือเขาเป็นระดับเก่งที่สุดแล้วไงหมายถึง่ว่า
ใช
ก็สแกน คิว อาร์ จ่ายเงินก่อน
เออ
<laughs>
จริง
ก็ feel แบบว่า
ปาดปาด
ไปซื้อมา
จริงแล้วคือ
เดือดมากทุกคน
แล้วคณินน่ารักมากฉากแบบว่าวิ่งไล่จับกันที่ห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ชาครี
ชาครี
ผมทรงเดียวกับอีเต้ยเลยทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม
จริง
ชา
อยาก
คะ
ครีอดีตบัต
เป็นชาครี
เหมือนเนาะ
รกรี
อุ้ย
เพราะว่าอยากเป็นสาววาย
จริงอยากฮอป
ที่ได้อยู่ moment ตรงนั้นจริงๆขนาดเราอยู่ตรงนี้เรายังเห็น
จริง เรายังเห็นเลย
ว่าเธอแบบ อี อาร์ อ่ะแก บ้าจริง
จริงแล้วฮอป
ฮอปเก
แล้วก็คือิแบบว่า
น
อยากไปหาเขาที่มหาลัยแต่แอปว่ามาเข้าห้องน้ำ
อืม
คือไม่มีอะไรเนียนเลยค่ะท่านชายโป๊ะ
แต่น่ารัก
น่ารักมากเส้นเรื่องน่ารักมากแล้วก็คู่ของไอ้เจ้าเนตเจเจก็น่ารักเนาะ
จริง ใช
อืม
กลมก่ล่อมดี
น่ารักน่ารักน่าจะ
แบบ
มาแบบ
เป็นคู่
มาแบบ
น่าจะเป็นคู่ที่ทำให้เราได้พักกายพักใจจากเรื่องหนักหน่วงอะไรอย่าง
จริง
จริง
เงี้ยแบบ
ไม่หนักมากคู่นั้น
อืม
แล้ว
แต่แบบเป็น feel แบบว่าหลอกเรื่องฐานันดร
นะ
เออ
นิด
เอ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
นึง
อ
เอ้
เอ
แบบ
ย
อ
ฉันแบบมามามาใช้ชีวิตเป็นแบบสามัญชน
ในฟีกอะไรอย่างเงี้ย เอ
สามัญชน
ธรรมดา
อ
แล้วพอแบบเรารับรู้
สาว
โอ๊ยไม่ชอบ
แล้วว่า
สาววายมันชอบอย่างนี้ไง
แล้วพอรู้แบบว่าฮะเธอคือเจ้าชายเหรอแล้วทำไมเธอไม่เคยบอกเรามาก่อน
แล้วฉันเป็นแค่นักร้องแบบคิดออกปะ
มันต้องแบบมีพาไปเที่ยวบ้าน พาไปเที่ยวบ้านมึงพาไปเที่ยว
มึง
แต่ก็ยังเปิดเผย
บ้าน
แต่ซีจริงแต่ซีที่เขาเคยเจอกันที่น้องไปร้องเพลงจำได้ปะแล้วน้องเราแบบคาวินเป็นองค์ชายโดนชูดโดนเชิญมาตอนนั้นงานเปิดตัวคณิน
สถานะไม่ได้ไง เออ ใช่ งานเปิดตัวที่ร้องเพลงชาติไง
เออแต่น้องไม่ได้หมายถึงว่าไอ้เจ้าจิ๋วเราแบบจำไม่ได้ไม่แบ้บ
ยังไม่ได จริง
ไม่ได้โฟกัสทุกคนตรงนั้น
จริง
น่ารักมาก
เวลาเวลาฉันเลือดกำเดาไหลไม่เคยมีแบบใครแบบพัดส่งพัชดามให้กูต้อง ควานชิชชู่แล้วก็
มึงเรารู้เลยว่าแบบเขาจะกลายเป็นอะไรที่น่ารัก
อย่าจมูก หนักมาก
น่ารักมาก
จุดเบรกจริงๆอย่างที่ทุกคนว่า
จริงหลังจากที่เราเครียดมาจากเอมเอมลีจาก
การเมืองอันหนักหน่วง
การเมืองอันหนักหน่วงแล้วก็มามาเบรกที่นี่
มาเบรกมาเบรก
เออ เพราะว่าเส้นเรื่องหลักไม่น่าจะได้เบรก น่าจะหนัก
เส้นเรื่องหลักต้องเข้มข้นมาก
แบบเข้มข้นมาก
ฉันว่าแบบมีอีกหลายตาที่น่าจับจ้องแปลกๆเยอะอยู่ทุกคน
ใช เนี่ย
แล้วมีนานะครินจะแบบ
มาในไม้
มาเป็น feel ตัวประกอบมีตลอดไปได้หรือเปล่าก็ไม่
ไม่ไม่ไม่น่าหรอก
ไม่น่าจริงมีนาเนี่ยก็น่าอย่า
น่า เออ
อาจจะเป็นคนกุมอะไร
เพิ่งอย่า อย่าเพิ่งไว้วางใจ
จริง
อาจจะมีไม้เด็ดช็อตเด็ดคนดัง
เผลอๆสรุปก็คือมีลูก
เออ
เออมีลูกหรือเปล่าเอ้ยเอ้ย
ไม่รู้
ถ้ามีต้องบอกแล้วล่ะ
ไม่รู้ เออ
เดา
<laughs> แต่อดีตอะไม่รู้
เออทำไมถึง
จริง
ว่า
ครอบครัวถึงเหลือแค่คนเดียว
เออ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเขา เพราะว่า
ก็หนักอยู่นะ
แบบเขาสูญเสียภรรยาไปเหมือนกัน
อืม
มันน่าสนใจมากทุกคน
จริง
คิดว่าแบบซีรีส์ค่อนข้างทิ้งหินไว้เยอะ แล้วก็แบบสามารถยังดำเนินแบบ
อืม
ได้ดีมากๆ
เนาะ
ทุกคนสนุกมากๆค่ะ สนุกจริง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะชนะราชประเพณีครั้งที่ห้านี้
ถูกต้อง ใช่ครับผม
นะ แล้วก็ส่งพ่อตัวเองไปเป็นคิง
จริงก็มาลุ้นกันต่อจ้ะ
ก็มาลุ้นกันต่อแต่ใดๆโอปอมงแล้วไป
เย
ใช่
ยินดีด้วย
เย่
เพราะว่าแบบเสียงหายเลยทีเดียว
้
กรี๊ดดังมาก
ทุกคน กรี๊ดดังมากแล้วก็แบบรอที่จะเชียร์โอปอก่อนแล้วก็ค่อยมาดู
ต้องแห่ปะต้องแห่
ต้องแห่
เอมารี
มาแน่รถแห่
แห่เรากรุงเทพ
จริงต้องมานะคะ
นะคะ
ท่านชายคณินก็อย่าลืมมาแห่ด้วยกันที่ประเทศไทยได้
อืม ใช่เดินทางมาได้นะคะ
แบบแวะมาไทยแลนด์อะไรอย่างงี้
เพราะว่าเอมิลีกับไทยแลนด์ใกล้ๆใกล้
ใกล้กัน
เป็นประเทศเพื่อนบ้านไงเธอความสัม่พันธ์อันดีใช่ปะล่ะ
กัน ใช ใช่ นะคะ
เออ ไป
แล้วเจอกันใหม่คลิปนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย